อยากเช็คว่าตอนนี้เรามีประกันอะไรบ้างนะ ตอนนี้ทางคปพเองนะฮะทำแอปพลิเคชันใน LINE นะทำให้เราเนี่ยสามารถเช็คกรมธรรม์และความคุ้มครองของเราได้ทั้งหมดเลยนะ ซึ่งง่ายมากๆนะแค่ 4 ขั้นตอนนะ อย่างแรกเลยนะก็คือแอด LINE ที่ LINE นี้นะ LINE OA นะซึ่งจะเป็นแอด แล้วก็ OIC Connect นะก็คือของสำนักงานคปพนะ ส่วนต่อมาก็จะเป็นเรื่องของการกรอกข้อมูลบัตรประชาชนนะเพื่อยืนยันตัวตนนะ เมื่อเรายืนยันตัวตนเสร็จแล้วนะ เราสามารถคลิกเลือกที่เมนูกรมธรรม์ของฉันนะจะอยู่ตรงนี้นะฮะ เสร็จแล้วนะมันก็จะมีหมวดหมู่ประกันนะถ้าเกิดใครที่มีมากกว่าประกันชีวิตก็จะมีเยอะกว่านี้นะซึ่งเราสามารถเลือกหมวดหมู่ตรงนี้ได้เลยนะเมื่อเลือกหมวดหมู่เรียบร้อยแล้วตัวกรมธรรม์ทั้งหมดของเรานะก็จะแสดงมาเลยนะซึ่งสามารถดูรายละเอียดในนี้ได้นะหรือว่าแชร์กรมธรรม์นี้ให้กับ เพื่อนๆหรือว่าคนรู้จักของเราหรือว่าตัวแทนเราให้ดูได้เช่นกันนะ แต่ถ้าเกิดใครที่ต้องการคำปรึกษาด้านการวางแผนตัวประกันนะก็สามารถแอดไลน์ที่ QR Code นี้ได้ก็จะมีผมและทีมงานคอยให้คำแนะนำไม่ว่าจะเป็นตัวประกันชีวิตประกันสุขภาพนะหรือว่าการออมเพื่อการลงทุนนะผ่านกองทุนรวมนะสามารถแอดไลน์มาสอบถามกันได้นะแต่ถ้าเกิดใครที่ชอบคอนเทนต์แนวนี้อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกับผมและทีมงานด้วยนะถ้าเกิดใครที่มีคำถามสงสัยตรงไหนสามารถพิมพ์สอบถามได้ที่ใต้คอมเมนต์เช่นกันนะวันนี้ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ